ครับที่เห็นอยู่นี่เป็น พระธาตุของหลวงพ่อญา วัดสังข์มงคล จังหวัดสุรินทร์ ผม ได้บูชามานะครับ จาก วัด จากทางองค์ท่านเองเลยเมื่อสักครู่นี้ที่วัดนะครับ ผมไปขอท่านว่าอยากจะ ขอบูชาพระธาตุจากองค์หลวงพ่อแล้วแต่หลวงพ่อจะเมตตา ท่านก็ขูดจากฝ่าเท้ามาให้ กับตาผมเลยนะครับ ผมเข้าไปใกล้ฝ่าเท้าท่านแล้วก็ขูดท่านขูดนะครับ ตกออกมาเนี่ย เป็นผลึกแบบนี้เลยครับตอนหน้าผมเลยครับ แล้วผมก็โกยจากฝ่าเท้าท่านใส่ลงที่กระดาษทิชชู่ มีบางส่วนตกลงไปที่นอนของท่านนะครับ ผมก็โกยเก็บมาด้วยครับตอนที่ทำ ที่ท่านให้ท่านเมตตาก็มีผมกับท่านอยู่ในกุฏิ2คน แล้วก็มีโยมอุปถากนั่งอยู่ข้างหลังผมอีก1คน รวมเป็น3คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญ นะครับที่ได้มาบูชา นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ 2563 นะครับถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตผมจริงๆครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เห็นได้ชมคลิปนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะครับ ธรรมใดที่องค์หลวงพ่อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาทุกๆพระองค์ ท่านบรรลุท่านเห็นแล้วก็ขอให้ ตัวกับผมเองแล้วก็ทุกท่านเห็นธรรมนั้นโดยเร็วพลันเพื่อที่จะพ้นทุกข์พ้นโศก พ้นวัฏสงสารโดยเร็วพลันด้วยเถิด สาธุ